รู้ยังทำไมต้องพึ่งโบท็อกซ์ริ้วรอย เพราะผลลัพธ์มันจึ้งใจมากเลยค่ะ ให้ทุกคนดูก่อนว่าไม่จำเป็นต้องอายุเยอะเลย เพราะริ้วรอยมันมาเร็วจริงๆ ยิ้มทีหน้าล้ำไปหลายปีเลยค่ะ ไม่ได้การละทุกคน เพราะต้องใช้หน้าถ่ายงานทุกวัน เลยเข้ามาให้ I-Youth Clinic ดูแลหน้าแบบจัดเต็ม อัพความสวยกันสักหน่อย เรื่องริ้วรอยเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับสาวๆแบบเราจริงๆ มาถึงก็ประเมินกับหมอก่อน แล้วก็เข้าเตรียมตัวทำกันเลยค่ะ รอบนี้เราเลือกยี่ห้อ S T O X นะคะ ตอนทำบอกเลยต่างจากที่คิดไว้เยอะมาก ไม่เจ็บหรือแสบเลย ทำเสร็จหน้าก็จะวาวๆ ผ่านไปสักแป๊บ ความปังก็เริ่มแล้วค่ะรอยย่นบนหน้าริ้วรอยเป็นขีด คือเรียบตึงกระชับมากเลยทุกคน ไม่ต้องดึงหน้าแล้ว เห็นผลไวต้องมาลองเลยทุกคน I-Youth Clinic ค่ะ